สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแชมป์พระเครื่องได้นะครับผม <coughs> วันนี้ได้ของมาใหม่ๆเลยนะครับ สนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ได้เลยนะครับ ชมกันองค์แรกเลยนะครับผม องค์นี้มีเงาสะท้อนหน่อยนะครับ เป็นลูกกอกแมวครับ ลูกกอกแมว องค์นี้เปิดไว้ เก้าร้อย บาทครับ เก้าร้อย บาทครับ ลูกกอกแมวเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ เก้าร้อย บาทครับ องค์นี้เป็นสร้อยขุดนะครับ สร้อยขุด อ่า ยุคธราวดี ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ อ่า นั่นมั้งครับ สร้อยขุดนะครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ องค์นี้เปิดไว้ อ่า เส้นนี้เปิดไว้ เก้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ ความยาวยาวอยู่นะครับ ใส่คล้องคอได้คล้องขาได้เลยนะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดครับ ตะกรุดมีเหมือนมีรอยจานนะครับ เป็นของเขียนว่าหลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับ ปิดหัวปิดท้ายนะครับ องค์นี้เปิดไว้ เก้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเงินครับ องค์นี้เป็นสร้อยครับ สร้อยหัวช้างครับ สร้อยหัวช้างครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรแน่ แน่ชัดนะครับ น่า นี่ครับ อาจจะเหมือนงาอัดเลยครับ แค่นี้ก็น่าจะใช่มั้งครับ ไม่มั่นใจนะครับผม เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สร้อยหัวช้างครับ องค์แรกเลยครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงพิมพ์จันลอยครับ พระเนื้อผงพิมพ์จันลอย องค์นี้ องค์นี้เปิดไว้ หกร้อย บาทครับ พระเนื้อผงเลี่ยมพลาสติกพร้อมเลยครับ พิมพ์จันลอยครับ พิมพ์จันลอยครับ กลมๆเล็กๆนะครับ เห็นชัดนะครับ องค์นี้เปิดไว้ หกร้อย บาทนะครับ ลูกสะกดเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่ครับ ลูกสะกดเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้เปิดไว้ หกร้อย บาทเช่นกันนะครับ หกร้อย บาทเช่นกันนะครับ องค์นี้ลูกสะกดเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผม องค์นี้เป็นพระทาวะยุคธาราวดีครับ เนื้อสนิมหยกนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เก่าจนขึ้นสนิมหยกครับ องค์นี้เปิดไว้ หกร้อย บาทเช่นกันนะครับ หกร้อย บาทเช่นกันนะครับ ขนาดห้อยคอครับ ขนาดห้อยคอ สนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เลยนะครับ อ่า จะพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายครับผม โทรมาได้ครับ ชอบก็ซื้อไปครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรครับ สอบถามกันได้นะครับ หรือ add LINE เบอร์นี้ได้เลยนะครับ องค์นี้เป็นพระหน้าปกนะครับ นี่ครับ สนิมแดงขึ้นเลยครับนี่ สนิมแดงขึ้นเนี่ยครับ นี่ครับ เป็นพระหน้าปกกุวัดพระศรีลพบุรีครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ หกร้อย บาทครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ศรีครับ น่าจะเป็นเหมือนเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคพร้อมเลี่ยมเลี่ยมกรอบเงินพร้อมครับองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทสนใจยังไง add LINE ได้เลยนะครับผมแล้ว ของเรามีระบบเก็บปลายทางนะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ องค์นี้พระหน้าปกน่าจะเป็นของหลวงปู่ชูเนี่ยครับ หน้าที่จำได้นะหน้าขับคล้ายขับขาวเนื้อโลหะนะครับ ไม่ใช่พระหน้าปกพระห้าเหลี่ยมครับพระพุทธพิมพ์ห้าเหลี่ยม นี่ครับอันนี้หกร้อยบาทนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่ชูนะครับ อันนี้เหรียญหลวงปู่ทวดครับนี่ครับมีเส้นตรงปากนะครับบางคนก็เรียกว่าเหรียญคาบดาบ <laughs> หลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมครับข้างล่างเขียนออกปีศูนย์แปดนะครับองค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เหรียญหลวงพ่อกวยครับเหรียญหลวงเหรียญกลมหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามครับวัดโคสิตารามนะครับ หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับ องค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทครับ องค์นี้พระผงสุพรรณครับพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ ตามสภาพเลยครับผมพระผงสุพรรณองค์นี้หกร้อยบาทครับ หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นครับอาศัยเก่าไว้อย่างเดียวครับผมอาศัยเก่าไว้อย่างเดียวเลยครับพี่น้องครับผมหลังยันนะครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับนี่ครับอ้วนๆตุบๆเงี้ยรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี่ครับ ก้นเป็นอย่างนี้ครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทเช่นกันครับหกร้อยบาทครับ อันนี้เหรียญหลวงปู่ทิมครับเหรียญหลวงปู่ทิมน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับมีโค้ดตอกตรงนี้ด้วยครับ นี่ครับเหรียญเสมานะครับลงยาครับหลวงปู่ทิมครับปีหนึ่งแปดครับผม เหรียญ แปดรอบครับเขาเรียกเหรียญแปดรอบครับเนี่ยเขียนเพราะเขาเขียนอยู่ครับอันนี้ห้าร้อยบาทนะครับ นี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะครับมีโค้ดตอกเหมือนกันครับเลี่ยม พร้อมตลับเลยครับพร้อมกรอบเลยนี่ครับเขาเลี่ยมกันน้ำไว้เจ้าของเขาเลี่ยมกันน้ำไว้ครับข้างหลังเป็นเขียนว่าอนุสรณ์สร้างโรงเรียนครับ องค์นี้เลี่ยมแบบนี้ผมขอไว้หกร้อยบาทเช่นกันครับหกร้อยบาทนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งเนี่ยครับดูเนื้อดิครับโคตรเก่าเลยเนื้อครับโคตรเก่าเลย นี่ครับพระกิ่งแต่ กิ่งไม่ดังครับกิ่งใบ องค์นี้หกร้อยบาทครับพระกิ่งเก่าๆหกร้อยบาท สนใจองค์ไหนทักมาได้โทรมาได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นพระอุปคุตเนื้อสำริดเงินครับพระอุปคุตเนื้อสำริดเงินนะครับองค์นี้ก็หกร้อยบาทนะครับไม่ทราบที่ที่ไหนออกนะครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทเช่นกันนะครับ อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายครับลูกหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับรูปหล่อเก่าโบราณน่าจะปีลึกอยู่ครับหลังก้นอุครับหลังยันอุเนี่ยครับก้นอุครับผมองค์นี้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท อันนี้เหรียญแซยิดครับเหรียญแซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับเหรียญแซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ อันนี้เหรียญหลวงปู่สุดครับเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดครับเหรียญลมดำนะครับดูขอบตัดนะครับผมก็ไม่เป็นนะครับอาศัยขายอย่างเดียวครับหลังยันนะครับคมชัดดีครับองค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้เหรียญสามอาจารย์ครับเหรียญสามอาจารย์ เนี่ยครับไม่รู้ที่ไหน ไม่รู้จริงๆครับ แต่ทรงเหมือนหลวงปู่เอี่ยมเลยครับเนาะ เหรียญที่คล้ายหลวงปู่เอี่ยมครับเหรียญสามอาจารย์องค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เหรียญห่วงเชื่อมเก่าโบราณครับเหรียญห่วงเชื่อมเก่าจริง ห่วงเชื่อมเก่าจริงหลวงพระอธิการเหลือ วัดสาวชะโงกอ๋อเหรียญหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกครับเหรียญหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกครับเหรียญปีสองสี่กว่านะครับสองสี่เจ็ดเจ็ดนี่ครับดูได้นะครับนี่ชัดๆครับ องค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทนะครับห่วงเชื่อมครับห่วงเชื่อม อันนี้ เหรียญพระเจ้าตากสินนะครับเนื้อกระไหลทองครับมีโคดตอกหนึ่งตัวข้างบนอีกหนึ่งตัวสองตัวครับ เหรียญหลวง พระเจ้าตากสินนะครับเนื้อกระไหลทองปีหนึ่งแปดครับองค์นี้เหรียญพระเจ้าตากสินเนื้อกระไหลทองห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับมีโค้ดตอกนะครับเนี่ยรอยตอกหนึ่งตัวสองตัวครับ องค์นี้เหรียญปิดตาครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อ น่าจะ โลหะไม่น่าใช่ตะกั่วมั้งครับเนี่ย นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับเหรียญปิดตาหลังยันนะครับเป็นหลังยันยุ่งหลังยันเถาะอะไรครับเนี่ย องค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับ อันนี้หลวงพ่อโตเนื้อดินนะครับเนี่ยลาลักลาดำเต็มเลยครับหลวงพ่อโตเนื้อดินกุวัดบางกระทิงใช่ไหม หลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิง นี่ครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับหลวงพ่อโต องค์นี้ขุนแผนครับขุนแผนเคลือบ แหลกแตกลายงานะครับนางแขนอ่อนวะเนี่ยครับเขาเรียก นางแขนอ่อนวะครับกุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยครับคาบกุขึ้นติดเต็มองค์เลยครับองค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทครับขุนแผนเคลือบ องค์นี้พระหูยานเนื้อชิ้นเขียวครับนี่ครับ ออกเป็นยังไงก็เนื้อชิ้นเขียวนะครับดูทรงแล้วเป็นเนื้อชิ้นเขียวแน่นอน พระหูยานครับกุวัดพระศรีลพบุรีครับเนื้อชิ้นเขียว องค์นี้เปิดไว้เอาเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทครับไม่ต้องถึงพันครับผมเก้าร้อยบาทนะครับสนใจยังไงทักได้เลยนะครับ อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดป่ามะไฟนะครับกุวัดป่ามะไฟบางคนก็เรียกวัดท่ามะไฟบางคนวัดป่ามะไฟแต่ผมเรียกวัดท่ามะไฟนะครับ องค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟครับ องค์นี้พระปิดตาเนื้อโลหะนะครับเนื้อโลหะเก่า นี่ครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับประวัติเห็นเขามีสร้างนะครับลอง search เน็ตดูได้นะครับ search Google ดูองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับพระปิดตาเนื้อโลหะนะครับ องค์นี้เหรียญหล่อครับเหรียญสมเด็จหล่อสมเด็จหล่อหลวงปู่สวงวัดชีปะขาว วัดชีปะขาวครับเหรียญหล่อหลวงปู่สวงเนี่ยครับวัดชีปะขาวลองดูนะครับ นี่ครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่สวงครับผมวัดชีปะขาวครับหกร้อยบาทครับ องค์นี้ก็เหรียญหล่อครับเหรียญหล่อหลวงปู่ดูวัดสแกครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับนี่ครับเหรียญหล่อหลวงปู่ดูวัดสแก นี่ครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับองค์นี้ เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับ สนใจยังไงอย่าลืมโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้าได้เลยนะครับ อันนี้รูปหล่อพระชัยวัดอะไรวัดหนองหวายอะไรเนี่ย บางคนก็ว่าทางอีสานบางคนก็ว่าทางใต้ครับไม่แน่ชัดเหมือนกันเอาหกร้อยบาทละกันครับเก่าๆแบบนี้สวยๆอย่างนี้ขอไว้หกร้อยบาทนะครับหลวงปู่สุดวัดหนองหวายอ่าที่รู้นี่นะครับ น่าจะเป็นทางใต้นะครับที่รู้มานะบางคนก็ว่าอีสานนะครับเราก็ไม่แน่ชัด องค์นี้หกร้อยบาทครับ องค์นี้พระชัยวัฒน์ครับพระชัยวัฒน์เก่าจริงครับพระชัยวัฒน์องค์นี้เนื้อโลหะ เก่าจนเป็นสำริดแล้วครับเนี่ย มีก้นยันครับมีก้นมียันด้วยนะครับ องค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับพระชัยวัฒน์ก้นยันครับ อันนี้เหรียญจอบครับเหรียญจอบหลวงพ่อเดิม เหรียญจอบหลวงพ่อเดิมครับนี่ครับเขียนว่าพ่อเดิมครับเหรียญจอบหลวงพ่อเดิมเด็กคล้องได้ผู้ใหญ่คล้องดีผู้หญิงคล้องสวยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ หกร้อยบาทนะครับเหรียญจอบหลวงพ่อเดิมครับ องค์นี้เหรียญหลวงปู่ทิมครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับองค์นี้ นี่ครับดูขอบตัดครับปืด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 เลยครับออกปีหนึ่งเจ็ดครับเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดละหารไร่ปีหนึ่งเจ็ดครับองค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมองค์นี้ เหรียญหลวงพ่ออีครับเหรียญฉลุหลวงพ่ออีครับ เหรียญฉลุหลวงพ่ออีจับขอบแบบนี้เอาองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทครับเพราะจับขอบนะครับ อ่าหกร้อยบาทแล้วกันนะครับองค์นี้ขอไว้หกร้อยบาทครับเหรียญฉลุหลวงพ่ออีนะครับเก่าจริงครับผมหกร้อยบาทครับ อันนี้พระเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมครับ พระเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กครับอยู่มานี้ครับ พระเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมครับ นี่ครับดูดูก้นครับ ตูดตูดก้นก้นเนี่ยครับ องค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ ดูนะครับเผื่อชอบนะครับ สนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับผมไม่อ่าผมก็ดูไม่เป็นนะครับ อาศัยขายอย่างเดียวนะครับ บอกได้เลยครับผม ลองดูนะครับ ชอบองค์ไหนยังไงทักมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ แชมป์พระเครื่องครับ หรือ add LINE มาเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ